สวัสดีนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาสอนในเรื่องการทำสโตจูนะคะ หรือ อี เอ็ม ห้า เนาะสโตจูหรือ อี เอ็ม ห้า นะคะ ก็จะเป็นสูตรญี่ปุ่นนะคะ สูตรนี้เนาะเป็นสารชีวภาพขับไล่แมลงกำจัดศัตรูพืช สามารถบำบัดน้ำเสียได้ด้วย ท่อเหม็นส้วมเต็มส้วมตันหรือกำจัดกำจัดเศษอาหารกำจัดไขมัน เท้าเหม็นก็สามารถกำจัดได้เนาะแล้วก็สามารถใช้หมักดินได้ด้วยนะคะสโตจูหรือ อี เอ็ม ห้า เป็นสูตรญี่ปุ่น เป็นการพัฒนาต่อยอดของจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ อี เอ็ม นำมาผสมกับสารอื่นๆที่หาได้ในท้องถิ่นของเราเนาะ กลายเป็นสารขับไล่แมลง ป้องกันและกำจัดศัตรูพืชหลายชนิด รวมถึงหนอนเพลี้ยโรครา ตัวร้ายในธรรมชาติ แบบปลอดภัยไร้สารพิษเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิต มีประสิทธิภาพในการย่อยสลาย จึงนำมาใช้ในการหมักดินและก็ปรับสภาพดินได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมของสโตจุหรือ อี เอ็ม ห้า นะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ตัวที่หนึ่งนะคะ น้ำเปล่า นี่น้ำเปล่า น้ำเปล่าเราใช้สามลิตรนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้เนาะ แล้วก็กากน้ำตาล ตัวที่สองกากน้ำตาล เราต้องเอาไปละลายน้ำก่อนเนาะ กากน้ำตาลเราใช้หนึ่งลิตรเนาะ ตัวต่อไปเหล้าขาวนะคะ ใช้สามสิบห้าดีกรีขึ้นไปนะคะ ตัวนี้เหล้าขาวเราใช้หนึ่งขวด ต่อมาน้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชูหมัก อันนี้ หกเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เนาะ น้ำส้มสายชูหมักหนึ่งขวดนะคะ ต่อไปตัว อี เอ็ม อี เอ็ม เราใช้หนึ่งลิตรนะคะ เป็น อี เอ็ม เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์เนาะ อันนี้ใช้หนึ่งลิตร ต่อไปยาสูบนะคะ นี่ ยาสูบเราใช้หนึ่งห่อ ตามด้วยผงพะโล้ ผงพะโล้หนึ่งห่อนะคะนี่ ส่วนผสมของการทำสโตจุหรือ อี เอ็ม ห้า ก็จะมีทั้งหมดเจ็ดอย่างนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มใส่น้ำกันเลยนะคะ น้ำเราจะใช้ทั้งหมดสามลิตรนะคะ เทลงไปเพื่อละลายกากน้ำตาลนะคะ หกลิตร น้ำสามลิตร นี่นะคะ เมื่อเราเทน้ำจนครบหก ครบสามลิตรแล้วนะคะ เราก็เตรียมใส่กากน้ำตาลนะคะ ละลายน้ำก่อนเนาะ กากน้ำตาลของเราก็คือตัวนี้นะคะ เราเทแบ่งมาเนาะ แล้วก็เทละลายผสมกับน้ำนะคะ คนให้เข้ากันเนาะ นะคะ เราก็เทกากน้ำตาลลงไปนะคะ กากน้ำตาลเราใช้หนึ่งลิตรเทลงไปให้หมดเลย แล้วเราก็เทถุงที่สอง เมื่อเราเทกากน้ำตาลกับน้ำนะคะ แล้วก็คนละลายให้เป็นเนื้อเดียวกันนะ สังเกตถ้าละลายแล้วมันก็จะไม่ข้นหนืด กวนให้มันละลายนะ ถ้าวิธีการทางทำน้ำยาล้างจานหรือน้ำยาซักผ้าเราก็จะกวนไปทางเดียวกัน พอกวนสังเกตจนว่าตรงข้างก้น ไม่เหนียวแล้วเนาะ เราก็จึงเท เหล้าขาวตามลงไปนะคะ นี่นะคะ เราก็เตรียมเหล้าขาวหนึ่งขวดนะคะ ใส่ลงไปเนาะ เหล้าขาวที่เราใช้ก็ สามสิบห้า ดีกรีขึ้นไปเนาะ แล้วก็ใส่เหล้าขาวลงไปนะคะ ใส่เหล้าขาวลงไปแล้วก็เทให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน จากนั้นเราจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปหนึ่งขวดนะคะ นี่นะคะ น้ำส้มสายชูหนึ่งขวด ขวดนี้เจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะคะ ใส่ลงไปให้มัน กลิ่นก็จะหอมคล้ายๆซีอิ๊วเนาะ กากน้ำตาล แล้วก็ น้ำส้มสายชู กลิ่นนี้แมลงคงวิ่งหนีเมื่อเจอเหล้าอีกอย่างหนึ่ง เราใส่น้ำส้มสายชูลงไปแล้วนะคะ หนึ่งขวด เจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ตามด้วยหัวเชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะคะ หัวเชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม ขวดนี้นะคะ เทให้ ลงไปผสมเลยนะคะ เราก็เท อี เอ็ม ลงไปนะคะ อี เอ็ม นี่ก็จะมีประโยชน์เยอะนะคะ หัวเชื้อจุลินทรีย์เนาะ ตัวนี้เป็นตัวที่ดีนะคะ เราก็ใส่ไปจนหมด จากนั้นเราก็ใส่ยาสูบนะคะ หนึ่งถึงสามห่อเนาะ เช่นตัวนี้ก็เป็นสารไล่แมลงอย่างดีนะคะ แต่เวลาเราจะมาใช้เราก็ต้องกรองก่อนเนาะ แล้วก็ใส่ยาเส้นลงไปนะคะ กดให้เข้ากันลงไป หลังจากนั้นก็ตามด้วย เครื่องพะโล้ ตัวนี้ผงพะโล้นะคะ หนึ่งห่อนะคะ สูตรนี้รับรองว่าแมลงวิ่งหนี วิ่ง สี่ร้อย เมตรเลยเนาะ ใส่เลยค่ะ แล้วก็ใส่ผงพะโล้ลงไปนะคะ สตูจุ สโตจุหรือ อี เอ็ม ห้า เนาะ ตัวนี้ก็สามารถขับไล่แมลงกำจัดศัตรูพืช ใครที่ท่อเสีย ท่อเหม็น ส้วมเต็ม ท่วมส้วมตันนะคะ หรือว่าเท้าเหม็นก็สามารถช่วยได้เนาะ การหมักดินนี่ก็ช่วยได้ เพราะว่าในตัวนี้มันสามารถเอาไปกำจัดไขมันได้ด้วยเนาะ หมักดินทำให้ดินงามนะคะ พอใส่ผงพะโล้ลงไปแล้วก็จะแบบหอมละมุน น่าทาน แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คน เมื่อเราคนให้เข้ากันเนาะ เราก็เวลาเราใช้เราก็ต้องกรองก่อนนะคะ พวกยาสูบยาเส้นเนาะ ก่อนจะใช้ เราก็จะมีกรวยกรองตัวนี้นะคะ สำหรับกรอง นี่นะคะ ยาสูบก็จะเกาะเป็นเส้นเลยเนาะ วิธีใช้นะคะ สโตจุหรือ อี เอ็ม ห้า นะคะ ก็หมัก เป็นเวลา เจ็ดถึงสิบห้า วันก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ ปริมาณที่ใช้เนาะ ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สำหรับสูตรที่ บ้านที่แมลงเยอะหน่อยก็ใช้ ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ไปพ่นฉีดผักเนาะ แต่ถ้าเราใช้ตามพื้นบ้านทั่วไปเนาะ เราก็จะใช้สโตจุหรือ อี เอ็ม ห้า สิบ ซีซี หรือประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมกับน้ำสะอาดจำนวน ห้า ลิตรเนาะ เวลาใช้ก็ควรผสมกับกากน้ำตาลหรือนมสดหรือว่า น้ำยาล้างจานนะคะ เพื่อ ลงเป็นสารจับใบด้วยทุกครั้งเนาะ ใส่ สารจับใบไม่ว่าจะเป็นนมสดหรือ น้ำยาล้างจานนะคะ สิบ ซีซี เนาะ แล้วก็สามารถใช้สโตจุนะคะ หรือ อี เอ็ม ห้า ร่วมกับสารสกัดสมุนไพรอื่นๆก็ได้เนาะ ใครที่ยังไม่เคยลองทำสารสโตจุสูตรนี้นะคะ ก็ต้องไปลองทำนะคะ รับรองว่าแมลงวิ่งหนีแน่นอนนะคะ เป็นสารกำจัดชีวภาพขับไล่แมลงกำจัดศัตรูพืช บำบัดท่อน้ำเสียท่อเหม็นส้วมเต็ม สารกำจัดไขมัน ใครที่เท้าเหม็นนี่ก็ช่วยได้เลยนะคะ อัตราส่วนใช้ ห้า ซีซี ต่อน้ำ ห้า ลิตรนะคะ แล้วก็สูตรนี้ก็สามารถเอาไปปรับ ใช้ในการหมักดินได้นะคะ เวลาใช้เราก็ตอนนี้เราก็ต้องปิดฝาเป็นเวลา เจ็ดถึงสิบห้าวันนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาทิ้งไว้ เจ็ดถึงสิบห้า วันเนาะ เมื่อครบ สิบห้า วัน เจ็ดถึงสิบห้า วันเราก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ ขณะที่เวลาเราไลฟ์ไปด้วยเราก็เคารพธงชาติไปด้วยนะคะ เราจะเห็นว่าผักที่เราฉีดนะคะ งามเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ ความงามของต้นไม้ สำหรับคลิปนี้นะคะ การทำสโตจุหรือ อี เอ็ม ห้า ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ พี่ๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจในการชมนะคะ วันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย